ธุรกิจบนโลกใบนี้นะครับจะเป็นประเทศไทยรวมถึงต่างประเทศจะพบแบบนี้ครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั้นเป็นธุรกิจครอบครัวครับแต่การส่งผ่านธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและมักจะมีคำถามแบบนี้ครับว่าทำไมธุรกิจครอบครัวนั้นจึงล่มสลายในเจเนอเรชันที่ สาม ครับจากสถิติการส่งมอบธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นนะครับอันนี้ของทั่วโลกเลยพบว่าการส่งผ่านธุรกิจไปสู่เจเนอเรชันสามนั้นมีอัตราเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถส่งผ่านธุรกิจไปสู่เจเนอเรชันที่ สี่ ได้นั่นก็มีความหมายนะครับว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจครอบครัวไม่สามารถส่งผ่านไปได้เกินรุ่นที่ สาม ครับโดยปัญหาส่วนใหญ่ที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวล่มสลายมักเกิดจากโครงสร้างบริษัทไม่ชัดเจนการจัดสรรผลประโยชน์ไม่วางแผนผู้สืบทอดธุรกิจหรือแม้แต่ไม่มีการสื่อสารที่ดีและชัดเจนภายในครอบครัวซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมองเห็นความสำคัญของปัญหาและอยากเป็นส่วนหนึ่งให้ธุรกิจครอบครัวของประเทศไทยได้เรียนรู้ผ่านมุมมองรวมถึงวิธีแก้ปัญหาจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอย่างศาสตราจารย์จอห์น เอ เดวิสริเริ่มทฤษฎีวงกลม สาม วงอีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้ง Cambridge Institute for Family Enterprise เป็นที่ปรึกษาให้ธุรกิจครอบครัวกว่า เจ็ดสิบ ประเทศและศาสตราจารย์มอร์เทน เบนเนเซนเจ้าของหนังสือ The Family Business Map ที่ถูกใช้เป็น textbook หลักในมหาวิทยาลัยที่สอนด้าน Family Business นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการไทยจากหลากหลายธุรกิจเพื่อเรียนรู้เครื่องมือและกลยุทธ์การจัดการธุรกิจครอบครัวให้ยืนยาวในยุคที่เศรษฐกิจมีโอกาสและมีความท้าทายในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วและรุนแรง แล้วพบกันนะครับที่งาน First SET International Conference on Family Business Family Business in the Changing World สามถึงสี่ สิงหาคมที่ Grand Hyatt Erawan สามารถสำรองที่นั่งและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ครับ